กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมก็แถลงว่าเตรียมที่จะส่งเรื่องให้ศาลขอสั่งปิด Facebook ชั่วคราวในไทยนะคะเพราะพบว่ามีโฆษณาหลอกลวงนำไปสู่การลงทุนในโลกออนไลน์ รัฐบาลไทยก็ไม่ได้เป็นไม่ได้มีแนวคิดแบบนี้เป็นประเทศแรกมีหลายๆอื่นพยายามที่จะทำมาแล้ว ผู้เชี่ยวชาญก็ระบุนะคะว่าที่จริงไทยเองน่าจะต้องทบทวนกฎหมายของไทยด้วยค่ะ ติดตามรายงานจากคุณธรณินทร์เทพวงศ์ค่ะ
ซึ่งเพจเหล่านี้ มันคือเพจหลอกลวงการลงทุนนะครับ เพจฉ้อโกงประชาชน แต่ Facebook เนี่ยไปรับเงินค่าโฆษณามาแล้วก็ส่งไปหาประชาชน เท่ากับ Facebook เนี่ย เป็นผู้สนับสนุนการหลอกลวงประชาชน เพราะรับเงินค่าโฆษณามาแล้วก็ไปโฆษณาให้เขา ก็ทำให้ประชาชนจำนวนมากเนี่ยเห็นเพจเหล่านี้ แล้วก็ถูกหลอก เข้าไปลงทุนเข้าไป
ถ้อยแถลงของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมหรือ
ทำตามที่คนร้ายที่ต้องการแล้วก็เพจ
DES
มากนะครับ
อ้างถึงโฆษณาหลอกลงทุนออนไลน์ที่ปรากฏทาง
ซึ่ง เป็นของ
Facebook
การ
โดยชี้ว่า Facebook รับเงินค่าโฆษณาและปล่อยให้โฆษณาเหล่านี้ยังคงเกิดขึ้นบนแพลตฟอร์ม DES เตรียมรวบรวมข้อมูลยื่นต่อศาลเพื่อขอคำสั่งให้ปิดกั้น Facebook ไม่ให้สามารถใช้บริการได้ในไทย เนื่องจากไม่มีการตรวจสอบแพลตฟอร์มรับเงินค่าโฆษณาจากเพจปลอม ภาพโฆษณาปรากฏเชิญชวนให้ลงทุนมีการเปิดเพจอ้างเป็นบริษัทรายใหญ่ ผู้บริหารชื่อดัง และอ้างการรับรองจากตลาดหลักทรัพย์หรือกลต.การจ่ายเงินเพื่อเพิ่มการมองเห็นบนหน้าไทม์ไลน์ของผู้ใช้ กลายเป็นโอกาสให้ผู้สร้างเพจโปรโมทเชิญชวนลงทุน ผู้เชี่ยวชาญประเมินว่าการดำเนินการของ DES คือการใช้อำนาจเพื่อควบคุมตามกฎหมายที่เกี่ยวข้อง เพื่อเร่งให้ผู้ดูแลแพลตฟอร์มจัดการ
คือมันคงผ่านการขั้นตอนที่พยายามที่จะคุยกันหลังบ้านมาแล้วระดับหนึ่ง แต่ว่าก็ ไม่สำเร็จเพราะเขาอาจจะมองว่า คนมาโฆษณาเขาก็ต้อง ยิงให้เพราะมีคนมาจ่ายเงินเขามันก็พูดยากใช่ไหม พูดยากมันเหมือนคุณเป็นเจ้าของโรงแรมแล้วคนมาอยู่โรงแรมคุณอ่าค้ายาเสพติดอะไรอะไรอย่างนี้หรือเปล่าคือมันก็ต้องมาให้ศาลตีความว่าอันนี้มันเข้าข่ายผิดกฎหมายไหม ถ้าผิดเขาก็ต้องออกหมายศาลนะครับให้มีการปิด นะครับซึ่งปกติ Facebook เนี่ยถ้าคุยกับเขาเนี่ย ถ้ามีหมายศาลมีอะไรเนี่ยเขาก็จะปิดให้เป็นกรณีกรณีไปคือปิดเพจ แต่ไม่เคยมีการพูดถึงการปิด ad อันนี้มันคือการปิดการยิง ad ของเขาเลยว่าต้องไม่ยิง ad โจร ad หลอกลวงมาเนี่ยผมว่าก็เป็นนิมิตหมายที่ดีนะ ที่เราควรจะเริ่มกันสักทีหนึ่งอย่าว่าแต่ Facebook เลยทุกแพลตฟอร์มแหละ
ในต่างประเทศที่เกิดกรณีเดียวกับไทย เช่นเวียดนาม อินโดนีเซีย และเยอรมนี ได้ใช้กฎหมายเข้าควบคุม และมีโทษปรับในอัตราสูง เช่นเดียวกับสหภาพยุโรปที่กฎหมายการให้บริการดิจิทัล หรือ ดี เอส เอ ในการควบคุมธุรกิจบนแพลตฟอร์มดิจิทัล และสื่อโซเชียล เกี่ยวกับเนื้อหาที่ผิดกฎหมายหรือเป็นภัยต่อประชาชน ซึ่งผู้เชี่ยวชาญสะท้อนว่ากฎหมายที่เท่าทันเทคโนโลยี จะสามารถควบคุมเนื้อหาโซเชียลได้
ตอนนี้กฎหมายที่มีอยู่เนี่ยผมว่ามันอัปเดตพอแล้วนะ คงไม่ต้องออกกฎหมายอะไรใหม่และกฎหมายที่มีอยู่เนี่ยใช้ได้เลย เพียงแต่ว่าปัญหาบ้านเราไม่ใช่ว่ามีกฎหมาย ปัญหาของเราคือการ enforce กฎหมายตรงที่เรามีพรบไซเบอร์ พรบการทำผิดคอมพิวเตอร์พรบคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล แต่ว่าเรายังไม่ค่อยเห็นการ enforce การบังคับใช้กฎหมายเท่าไหร่นะ นะเพราะฉะนั้น regulator ก็อาจจะต้อง enforce กฎหมายบังคับใช้กฎหมายให้เป็นเยี่ยงอย่างว่าถ้าคุณทำผิดนี่ก็ต้องมีการลงโทษนะ
ท่ามกลางการเข้าถึงโลกออนไลน์ได้อย่างรวดเร็ว และการเติบโตของธุรกิจแพลตฟอร์ม มาพร้อมกับเนื้อหาที่ขาดการควบคุม การกำหนดกฎหมายถือเป็นการสร้างขอบเขตที่สามารถดูแลความเป็นไปบนโลกออนไลน์ และการเข้าถึงของประชาชน ซึ่งต้องครอบคลุมรวมถึงทันกับการเปลี่ยนแปลง ขณะเดียวกันการร่วมมือของผู้ให้บริการแพลตฟอร์ม เป็นอีกหนทางที่นำมาสู่จุดร่วม ให้บริการเหล่านี้ดำเนินการต่อในแต่ละพื้นที่ได้เป็นผลประโยชน์ร่วมที่ต่างฝ่ายต่างต้องพึ่งพากันในโลกสมัยใหม่ ท่าทีของ DES กำลังถูกจับตาว่าเป็นการใช้ไม้แข็งเพื่อให้ Facebook ปฏิบัติตามหรือไม่ และทาง Facebook จะตอบรับท่าทีนี้อย่างไร ธรณินทร์ เทพวงศ์ ไทย พี บี เอส รายงาน